อ่าเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับก่อนจะเข้าเรื่องเข้าราวกันนะครับผมเราจะมาอัปเดตกันนะครับ อ่า คุณลาลี่นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมมานะครับผมเป็นแฟนตัวยงที่นี่ <laughs> กันน่าดู พี่ครับช่วยลองทำคลิปเหรียญ dexioprotocol นะคิดว่าเป็นตัวนี้นะครับผมวิเคราะห์ ของผมนะในแบบของผมนะ dexioprotocol นะครับผมเป็นลักษณะที่ใช้ตัวแอปอ่า ดี ซี Hunter ได้นะครับผมที่จะแบบเหมือนกับเขาจะให้เราไป แสวงหานะ ตัว NFT Collection นะครับผมตัวเหรียญนะครับผมที่เขาจะแอบซ่อนอยู่ในตามที่ต่างๆก็ว่ากันไปนะ อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือในอนาคตเนี่ยเราจะอยากจะได้เห็นแบบโทรศัพท์มือถือหรือว่าแว่นตา ตัว ของ Google หรือของ Facebook นะครับผมที่สามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปนี้ได้นะ สำหรับใครหลายคนที่อยากจะซื้อนะครับตัวนี้มันมี audit ขั้นต้นอยู่นะครับของเอ่อบิลเอ่อ เบลแลบนะเบลแลบ คือ สำหรับผมผมมองอย่างนี้นะถ้า audit มันยังไม่เกิดขึ้นภายในตัว address นะครับผมหรือตัวหลักของไอ Coin Market Cap หรือ CoinGecko นะให้ย้ำเตือนเสมอว่ามันมีอันตรายอยู่เสมอนะเพราะว่าไม่ไม่ใช่ทุกไม่ใช่ทุกอันที่จะปลอดภัยนะครับผมผมย้ำเตือนตรงนี้นะครับผม ใน white paper ของเขา เอ่อค่อนข้างหลายคนไม่ค่อยอ่าน white paper หรอกผมเชื่อนะเพราะว่าแบบมันก็แบบ นะ Coin Market Cap มันมี list ไปแล้วนะครับผมแล้วก็ Trust Wallet สามารถซื้อได้นะครับสามารถซื้อได้ผ่าน Trust Wallet นะ เวลานี้คนเอ่อ address holder ไปแล้วมากกว่า สามพัน ไปแล้วนะไอตัว Dex Wallet นี่น่าจะน่าจะเปิดเรียบร้อยแล้ว CoinGecko น่าจะมาแล้ว อันนี้ถึง แปดพัน ไปแล้ว roadmap ของเขา ตอนนี้เรา ต้องมองนะครับผมว่าเขาจะสร้างจักรวาล Disneyverse นะครับผมซึ่งมันเป็นตัว artwork ที่เกิดขึ้นจากไอตัว AR นะที่ใช้โทรศัพท์มือถือหรืออาจจะเป็นแว่นในอนาคตนะก็ว่ากันไป แล้วก็ ในไตรมาส สองนะครับประมาณเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกมั้งโดยประมาณนะครับผมเขาจะใช้ตัวแอปในโทรศัพท์มือถือนะของเราสามารถใช้ ดี ซี Hunter ได้ ซึ่ง ผมไม่ได้มองในแง่ดีนะครับผมในเวลานี้ ตัวเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะที่จะเปิดขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะไอตัว ดี ซี Hunter App หรือตัว Future Gaming ในอนาคตนะครับจำเป็นต้องรอก่อนนะครับผมเพราะว่า ถึงมันจะมีให้เราโหลดเข้ามาก็จริงนะแต่ ดูจากลักษณะของรูปแบบของ White Paper เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย มันยังต้องโหลดนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือเล่นเกมนี้ไม่ได้นะเพราะว่าไอตัวนี้ใช้สเปคสเปคค่อนข้างสูงมากๆนะครับผม อ่า แล้วก็ไม่ได้มากขนาดนั้นหรอกแต่สำหรับคอมเก่าอาจจะเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ ช่วงเวลานี้ ไม่อยากให้ทุกคนเข้าไปเข้าไปรีบเข้าไปก่อน เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือให้เขา ให้เขาผ่าน audit ที่มันสำคัญสำคัญก่อน เราจะได้รู้ว่าโค้ดที่มันมีอันตรายมีอะไรไหมนะครับผมไม่งั้นแบบเข้าไปแล้วเกิดอาจโดนแฮ็กขึ้นมาข้อมูลหายหมดนะครับผม ก็คงจะเศร้าใจไม่ใช่น้อยนะสำหรับใครอยากลองตามสบายไม่ว่ากันครับผม สำหรับตัว อ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับในคอมเมนต์ที่เขาให้มาเนี่ยเราดูจากมันมีความเสี่ยงตรงโค้ดอย่างเดียวนะของคุณอเล็กซานเดอร์มูฟนะอเล็กซานเดอร์มูฟมันเป็น <laughs> มันจะบอกว่ามันไม่ได้เขาเป็นคนหนึ่งที่แบบเอามาเปรียบเทียบลักษณะเขาถือว่าดีครับ มีคำพูดคนหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งนะคือในตะกร้าใบหนึ่งเราไม่ควรใส่ไข่ทั้งหมดลงไปนะอาจจะต้องใส่ผลไม้บ้างอาจจะต้องใส่เนื้อสัตว์บ้างนะครับผมก็คือลงทุนนะอย่าทุ่มหมดหน้าตักสำหรับตัวตัวเดียวนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะ โปรเจกต์นี้มันจะสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะว่าโปรเจกต์นี้มันมีความแตกต่างจากโปรเจกต์อื่นตรงไหนก็คือว่าไอตัว เอ อาร์ นี่แหละคือถ้ามองถึงลักษณะของการเกิดการเกิดของไอตัวนี้นะ มันเกิด อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอ กดไปที่ CoinMarketCap แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปเล่นนะมันไม่มีใครไม่มีไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมแต่ไอตัวตัวเกมนี้ผมยังไม่ผมยังไม่ลองตอนนี้ให้ดูนะเพราะว่า เอ่อป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็คือโดนแฮ็กข้อมูลนะแล้วก็แบบโดนเจาะหรือไม่ก็โดนเอาตัวแรมไปขุดบิตนะครับผมซึ่งมีโอกาสหลายหลายหลายส่วนที่จะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับใครที่ดูหนังเถื่อนนะก็ บางทีไม่รู้ตัวนะว่าเออแรมของเราแล้วก็ ตัวพลังงานประสิทธิภาพของเราในคอมพิวเตอร์การ์ดจอของเราที่ถูกใช้ไปเราถูกใช้ไปกับอะไรบ้างนะครับผมบางทีมันมีไวรัสเข้ามานะบางบาง หนัง หนังเถื่อนบางเรื่องในเว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับผม ในการหาเงินของเขาก็มีทั้งแบบรับ โฆษณาพนันแล้วก็ แฮ็กข้อมูลด้านเบื้องหลังของเรานะหรือใส่พวกมัลแวร์เข้าไปในคอมพิวเตอร์อันนี้ยุ่งยากไปอย่าไปฟังเลย <laughs> ไร้สาระ แค่แค่จะเตือนว่าเวลาจะเข้าไปดูหนังอะไรอ่ะคุณพยายาม คือคุณลงทุนในคริปโตได้คุณลงทุนในการซื้อแอนตี้ไวรัสแท้ๆเนี่ยไม่ยากนะครับผม ลอง search หานะครับว่าแอนตี้ไวรัสนะ คุณ search หาคำว่า antivirus security นะครับผม Internet Security นะแล้วคุณก็ไปหาดูว่าคุณชอบอันไหนนะครับผมคือคุณซื้อปีละครั้งปีละครั้งเนี่ย กับการกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในการโดนแฮ็กข้อมูลเนี่ยผมว่ามันก็ นะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะเลือกแบบไหนแล้วแต่คุณนะครับผมก็เหมือนกับการที่คุณจะซื้อ hardware wallet นะกับ กับความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในอนาคตนะผมก็เตือนเตือนได้เตือนได้เท่าที่จะเตือนแหละ ขออภัยลิ้นพันกันนิดนึงนะครับผมพอดีว่าหวัดหวัดกินนิดหน่อย ตัว burn address นะครับผม burn ไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีล็อก wallet ไว้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับผมที่ผมดู contract ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเข้าไปดูแล้ว contract ของเขา ผู้พัฒนานะมีย้ายกระเป๋าบ้างบางส่วนนะครับผมน่าจะย้ายอยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดกระเป๋าแปดกระเป๋านะเท่าที่เห็นนะครับผมก็ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่แบบว่าเขาต้องเอาเงินออกมาเพื่อพัฒนาโปรเจกต์ต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะสำหรับ คนที่จะทำนะครับผมแต่ ถ้ามันถ้า ผมอยากให้จับตาดูนะ ถ้าตัวนี้ นะไอตัวเนี้ย กับไอตัวเนี้ยอยู่ๆมีปัญหาแบบมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับผมหรือว่าไอตัวระดับต้นๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะ ให้คุณ recheck อีกรอบนะครับผมแล้วก็ recheck ทันทีนะครับเพราะว่าป้องกันความผิดพลาดไว้นะครับผมบางครั้งคุณซื้อไปเนี่ยคุณบางทีผมเชื่อคุณไม่ดูหรอกแต่ตัวทุกตัวที่ผมซื้อนะผมดูทุกตัวเลยนะ อาจจะเป็นแบบหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะผมแต่ อันนี้เป็นการเช็คง่ายๆนะสิบอันดับแรกเพราะว่าอย่างน้อยสุดก็คือเราจะได้รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบน่ากลัวหรือเปล่านะครับผม สำหรับข้อสรุปของผมนะในอขอตอบคุณลารี่นะครับผมยังไม่รู้จักเลยคุณลารี่ชื่ออะไรนะครับ ตัวโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะและถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จออกมาเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่แตกต่างจากชาวบ้านเขานะครับผมคำว่าแตกต่างจากชาวบ้านเขาเนี่ยก็มีคนที่คนผู้ผลิตพัฒนาโปเกมอนโกก็จะทำแนวนี้เหมือนกันออกมานะซึ่งเราก็จะต้องมาดูว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผม ตัวนี้ออกมาก่อน ผู้พัฒนาโปเกมอนโกนะ อันนี้ดูเดือนที่ดูเดือนที่ออกมานะครับผม คือ ผู้พัฒนาโปเกมอนโกเขาอยากจะสร้างแนวแนว เอ อาร์ ออกมานะซึ่งเราก็จะได้ไม่เห็นกันว่าตัวนี้อาจจะเป็นคู่แข่งหรือว่าอาจจะเป็นตัวของโปเกมอนโกอาจจะส่งเสริมตัวนี้ก็ได้นะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับผมตัวผมเองนะในความคิดของผมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การทำช่องผมก็มองว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับผมแต่ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะเพราะมันมีหลายๆส่วนที่เกิดขึ้นมาที่มีทั้ง wallet นะกระเป๋านะครับผมมีทั้ง NFT ที่เกิดขึ้นและ gaming ที่เกิดขึ้นนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องก็ต้องรอนะครับผมเพราะว่าต้องใช้เวลาในการรออีกสักระยะหนึ่งนะครับถ้าแบบเต็มที่เต็มสูบเนี่ยผมว่าจะได้เห็นกันจริงๆก็น่าจะเป็นช่วงเวลาของปีหน้านะครับผมในปีใหม่ปีหน้านะก็ต้องมาดูกันว่ารูปแบบลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนั้นจะมาอัปเดตทีนะส่วนเกมนะผมอยากรอให้ ตัว audit ที่มันชัดเจนกว่านี้ก่อนผมถึงจะโหลดเกมมาลองลองใช้ดูนะครับผมเพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะไม่ใช่แบบ ฉันอยากจะเล่นเกมนั้นเต็มที่เลยแต่คุณไม่ระมัดระวังนะเพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีความเสี่ยงสูงนะครับในการโดนแฮ็กข้อมูลนะ คุณอาจหมดตัวได้โดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรสอบถามได้นะครับผมมีความคิดอะไรมาบอกได้นะครับผมแล้วก็มีความคิดที่แตกต่างจากผมนะสามารถพูดคุยกันได้นะครับผมผมไม่ได้ห้ามความคิดที่แตกต่างนะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมว่า เออคุณมีความคิดอย่างหนึ่งผมมีความคิดอย่างหนึ่งเราเอาความคิดนั้นมาผสมกันนะครับมันเป็นครอบครัวที่เราเป็นพี่น้องพี่ ขออภัยครับเป็นพี่น้องพี่ น้ำมูกน้ำมูกเต็มจมูกเลย เป็นพี่ๆน้องๆกันนะครับผมในครอบครัวของเรานะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับมา Escape กับผมป้อมนะครับผมกดถูกใจกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ